โจทย์ข้อนี้นะครับ เขาให้คำว่า ซาอูตา ซาอูตาคือการต่อสู้นะ ต่อสู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนาะ choice ที่หนึ่ง เขาให้คำว่า ยักฮาตา choice ที่สองอาพุตา choice ที่สามนะครับ อันนี้ ทาทูตา choice ที่สี่พากุตา ยักฮาตาก็คือออนแอนะครับ choice ที่สองอาพุตาอันนี้ก็คือป่วยหรือเจ็บก็ได้นะครับ อ่าป่วยหรือว่าเจ็บก็ได้นะครับผม ไม่สบายเนาะ ส่วน choice ที่สามนะครับ อันนี้ทาตูตาอ่าทาตูตานะ ก็คือสู้ๆนะครับนะก็คือสู้นะ สู้ๆนะครับผม ส่วน choice ที่สี่นะฮะอากูตาอ่าพาโกตาก็คือการเปลี่ยนนะครับอ่าเปลี่ยนนะฮะหนึ่งสองสามสี่นะ ตอบข้อที่สามนะครับ อืม ทาตูตากับชาอูตาสองคำนี้เนี่ยจะเป็นคำที่เหมือนกันเนาะคำเหมือนกันนะครับ ส่วน choice ที่หนึ่งกับ choice ที่สองเนี่ยจะเป็นคำที่เกี่ยวข้องกันเนาะคำว่าอาพุตาคือป่วยเจ็บหรืออ่อนแอนะครับอ่ายักฮาตาเนาะสองคำนี้เนี่ยจะเป็นคำที่มีความเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวข้องกันนะครับผมในข้อนี้นะ แต่ว่าข้อที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือข้อที่สามนั่นเองนะครับ